เติมใจซึ่งความ จำเป็น
เขาเหล่านั้นเป็นเพื่อนเราเป็นพี่เป็นน้องเรานะครับ แล้วเขาเหล่านั้นมีสิทธิ มีหน้าที่นะครับ ที่ นะครับสังคม และรัฐบาลนะครับจะต้องดูแลให้เขาสามารถเข้าถึงสิทธิต่างๆให้จงได้นะครับก็จึงได้จัดงานนะครับวันคนพิการสากลขึ้นนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่
Development of the Thai communities. We realize that a large number of disabled persons are waiting for opportunity.
มองว่าและหลายคนก็มองว่าการมีงานทำและการประกอบอาชีพมีรายได้เลี้ยงตนเองของคนพิการเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับคนพิการอย่างมากเลยเพราะสามารถดูแลตนเองได้พึ่งพิงคนอื่นน้อยลงนะคะดังนั้นนโยบายของรัฐบาลก็มองว่าถ้ายังไงทำยังไงให้คนพิการมีงานทำเป็นจำนวนมากๆในสถานประกอบการและในส่วนของราชการนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยกฎหมายเราก็ออกมาแล้วพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 2550 แล้วก็มีกฎกระทรวงกำหนดไว้ว่า สถานประกอบการและหน่วยงานราชการต้องรับคนพิการ1คนต่อจำนวนเจ้าที่ของสถานประกอบนั้นๆ100 คนก็คือ1 ต่อ 100นะคะเพราะเราดูสัดส่วนตรงนี้แล้วเนี่ยประเทศไทยทำได้ นะคะ ดังนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาคุณภาพชีวิตสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะคะอยู่ภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็เลยจับมือร่วมกับกระทรวงแรงงานนะคะหน่วยงาน
อืม
ภาคเอกชนทางด้านคนพิการกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะคะเรามาจัดดำเนินการว่าจะทำยังไงส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำ
อืม
ขณะนี้เนี่ยเราก็มองว่าปัญหามันอาจจะเกิดจากตรงที่ว่าการประชาสัมพันธ์เราทำยังไงให้กระตุ้นส่งเสริมนะคะให้คนพิการมีความรู้สึกว่าเขามีศักยภาพที่สามารถทำงานได้คิดว่าหลายคนมีศักยภาพอยู่แต่ว่าขาดโอกาสคืออาจจะไม่มีข้อมูลตรงไหนว่าสถานประกอบการตรงไหนที่ต้องรับคนพิการประเภทนั้นประเภทนี้
อืม อืม
และตำแหน่งงานเป็นอย่างไรบ้าง
บิ๊กซีเป็นบริษัทแรกๆที่ทำเลยไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะมีหลายบริษัทนะคะมีหลายบริษัททีนี้เป็นประเด็นสำคัญตรงนี้เราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเราทำยังไงให้เรา
อืม
อาศัยสื่อนะคะสื่อต่างๆช่วยประชาสัมพันธ์คนพิการมากขึ้น
อืม
แล้วก็ภาวะสนับสนุนทำยังไงให้สถานประกอบการ
อืม
เพราะขณะนี้สถานประกอบการหลายแห่งนะคะก็เปิดรับคนพิการไปแล้วนะคะ
อืม
โดยเฉพาะคนพิการที่สามารถเดินไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด นะคะแล้วก็แจ้งความประสงค์ในการทำงานของเรา
อืม อืม
ตอนนี้เราพบว่าสถานประกอบการหลายๆที่นะคะรวมทั้งบิ๊กซีด้วยเนี่ย กล่าวขาน แล้วก็คิดว่ามีความร่วมมือกันที่จะรับคนพิการเข้าทำงาน
อืม
นะคะเพียงแต่ว่าทำยังไงให้คนพิการกับสถานประกอบการได้คุยกัน
อืม
ได้พูดคุยหารือกันนะคะตรงนี้คงไม่มีปัญหา
อืม
นอกจากบิ๊กซีแล้วเนี่ยอย่างเซ็นทรัลนะคะ
อืม
อย่างโลตัสนะคะ อย่าง บริษัทต่างๆร้านค้าต่างๆนะคะก็รับคนพิการทำงานเหมือนกันแต่นอกจากบิ๊กซีเนี่ย
อืม
มีความรู้สึกว่าก็มีความสนใจทางด้านนี้
อืม
มากขึ้นแล้วก็มองว่าคนพิการที่ทำงานที่บิ๊กซีของเขาทุกสาขามีคุณภาพก็สามารถทำงานได้และเขายังบอกว่า
อืม
บางคนทำได้ดีกว่าคนปกติ
อืม
ดังนั้นเขาเลยคิดว่า1 ต่อ 100เนี่ยเขาจะทำยังไงจะรับคนพิการ1 ต่อ 50นะคะคือเพิ่มคนพิการมากขึ้นเพราะเขามองเห็นว่าคนพิการทำได้จริงๆดังนั้นคิดว่าสถานประกอบการให้โอกาสคนพิการ
อืม โอเคตอนนี้น้องทำอะไรตำแหน่งอะไรในบิ๊กซีอะคะ อ่า อืม ทำมานานหรือยังคะ อืมเป็นยังไงบ้างคะ อืมเราก็ อืมเรามีศักยภาพไม่แพ้คนปกติใช่ไหม